ผมชื่อนายหิ้นว่องอำไพประเสริฐ ผมตีนบวมด้านซ้าย มันสามารถยุบได้ เวลาใส่รองเท้าถ้าตีนบวม รองเท้าใส่ไม่ได้มันคับแต่เวลากินเจียว รู้สึกว่ามันยุบเท้าข้างซ้าย ฉะนั้นผมจึงได้กินเจียวตลอดมา เราอยู่ในสภาพที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ โดยให้ซื้อเจียวมากินตลอดมา กินประมาณเป็นปีแล้ว
อ่ะป้ากินโชว์หน่อย จะให้ป้ากินก่อนอาหารเที่ยงอะค่ะวันละซอง เมื่อก่อนอะจะทานวันละ2 ซองค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอูมิ อูมิมีส่วนผสมต่างๆจากสารสกัดสาหร่ายทะเลเรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมายที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกันตอนนี้มาทำงานได้2ทางความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามีเป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไปมันเพิ่มสูงเกินไปฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไปและเรารู้สึกไม่สบายมันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้นช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดนคือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกายเพื่อลดการอักเสบนั้นฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเองมันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้นมันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดนเมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดนเมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจลเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลคุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลังเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกายร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้นช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วยอูมิเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมทุกคนควรจะลองมันนี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน